มาแล้วมาแล้ว ลูกรีวิว ส่งฟรี พี่ฟ้าพี่ฟ้าเปิดให้หน่อยค่ะ มา ตามหากันมาแบบนานมากพี่จ๋ามาแล้วนะเอวยืดตัวนี้เป็น cotton ลินินนะคะลูกค้า
อืมพุทธลินินปานเพชรอยู่
cotton ลินินนะ
ดูอยู่ปาน
ใส่ได้ทั้งชายและหญิงนะคะใส่ได้ทั้งชาย ยืนไม่ตรงเหรอ เหมือนยืนไม่ตรง ใช่ไหม
เลนินขาว
ตรงยัง ใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะพี่สวยมาก ของเพิ่งมาเมื่อวานนะคะลงสดๆเลยชายใส่ได้หญิงใส่ได้นะพี่ลินิน ลินินเยอะมากเดี๋ยวค่อยๆดู เดี๋ยวค่อยๆดูนี่ลินินเลยอน นะคะมันจะมีพวกลินินร้อยเปอร์เซ็นต์ลินินเอ่อผสมแล้วแต่ลูกค้าลินินไม่แขวนแล้วกันเนาะลินินยับนะคะ cotton ก็มีตัวนี้เป็นขายาวล้วนนะคะลูกค้า คละไซส์เลยเล็กใหญ่มีหมดนะคะงาน ยู เอส นะ สองพันแปดร้อย บาทราคาเดิมราคาเดียวนะคะสำหรับเอวยืด cotton นะคะ สวยมากผ้าใหม่มากคือไม่รู้จะเรียกว่าใหม่ว่าอะไรเพราะว่ามันเพิ่งมา
โอ้ดูเลนิน ดูเลนินกัน ดูเลนินกัน
อะไรลินินหรอนี่มันลินินบานเลย
นี่นี่นี่
โอ้ลูกค้านี่ลินินเป็นตับเลยนะเนี่ยลินิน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 อุ้ยอุ้ยสุภาลินินทั้งตั้งเลยอ่ะ
เลนินเยอะมาก
ลูกค้าเปิดมานี่ลินินหมด เดี๋ยวเอามาให้ดูว่าขาว
โตเสือ
กางเกงขาวล้วนสวยมากแต่ไม่มีขาวล้วนนะพี่นะเอากระสอบในนี้ไปนี่ สวยใสมาก ขาวสวย
มันเสื้อด้วยเลย
นะ คือตอนนี้งานขาวลูกค้ามันแบบว่า
ดูเพื่อนเสื้อกันไม่สี
ใส่เขาเรียกอะไรใส่กับ งานงานบุญเนาะช่วงนี้จะมีงานบุญเยอะเดี๋ยวเนี่ย ไหว้ผงไหว้พระนู่นนี่นั่นนี่ลินินน้ำเงินนะคะลูกค้า สวยมากเนื้อลินินมันจะเป็นเนื้อแบบเนื้อเนื้อตารางนิดนึง นะคะ เนื้อลินินจะเนื้อตารางนิดนึงถ้าสีเข้มอาจจะดูยาก ต้องเป็นสีอ่อนๆมันถึงจะเห็นง่ายหน่อยเนื้อลินินนะคะจะเป็นแบบนี้ ลินินเป็นตับเหมือนเดิม ทุกป้ายป้ายนี้รีวิวบ่อยแล้วนะพี่เอาเลยใครเอาลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะ ตัวนี้ เอช แอนด์ เอ็ม ทรงเอวยืดนะคะลูกค้าทำงานได้เที่ยวได้นะคะส่วนใหญ่มันจะเป็นเอวสูงแบบที่น้องใส่เอวจะประมาณนี้เนาะ สวย อย่างเงี้ยผู้ชายใส่ได้สามารถขายได้ทั้งหญิงและชายใครรับลูกรีวิวนะคะส่งฟรีเลย สองพันแปดร้อย บาท เอาแจ้งนะพี่นะสวยมากตัวนี้งานขายง่ายค่ะสำหรับ cotton เป็น cotton ลินินนะพี่นะสีอย่างเงี้ยผู้ชายใส่จะเป็นขาจ้ำ ตัวนี้เป็นขาจ้ำใส่แบบหล่อๆเลยตัวนี้ขายแพงได้จ้ะ นี่เนื้อลินินจะประมาณอย่างนี้ต้องสีอ่อนๆนะถ้าสีเข้มพี่จะไม่เห็นตัวเนื้อผ้าเนาะ สองพันแปดร้อยบาทนะคะ สองพันแปดร้อยบาท อุ้ย ลินินสวย พี่เนี่ยเดี๋ยวลินิน เนี่ยลินิน ลินินหมดเลยเนี่ย ลินิน เนี่ย พี่จ๋าดูดิ ลินินหมดเลย เฮ้ย โห เนี่ยลินเนื้อลินินหมดเลย แต่คนละตัวนะพี่นะ หยิบมานี่คือเป็นตับเลยเห็นปะคะ เนื้อลินินเนื้อแบบนี้ ใกล้ไปปะพี่ตุ้มมองเห็นปะ
เห็นจ้ะ
มันโฟกัสเนาะ เนี่ยค่ะ นี่คือเนื้อลินินหมดเลย ใส่แล้วแบบอย่างเงี้ยเที่ยวทะเลหรืออะไรเวลารีดเราสวยค่ะสำหรับเนื้อลินิน
อืมไปเลยไป
แต่ว่าถ้ายับอะไม่สวยเลย ถ้ายับเนาะ นี่ก็สี่ตัวแล้วนะ สี่ห้าตัวแล้วนะ ไม่แขวนนะคะ นี่ก็เนื้อลินิน ตัวนี้เนื้อลินินเขียว เนื้อลินินอะเวลาเวลากางออกมามันมันจะยับมากนะพี่ มันจะแบบไม่เรียบอะ แขวนสักตัว นี่ก็ลินินเนี่ย
นี่คือ
สวยมาก
อันนี้ออกเดี๋ยวมันจะกิน
ผู้ชายก็ใส่นะคะสำหรับกางเกงเอวยืดผู้ชายใส่ทำงานได้นะคะ ผู้หญิงก็ใส่ทำงานได้เป็นเอวสูงทั้งหมด
มันจะกินมือฉันเลย
สวย ตัวนี้รุ่นนี้ขายดีนะคะสำหรับเค
อันนี้เลนิน
พี
เลนิน
ไหนลินิน
เลนินมันไปแล้ว
ไปละ
อืม
นี่ก็ลินินลูกค้า นี่ก็ลินิน นี่ก็ลินิน
นี่เป็น
ลินินม่วง ลินิน
อืม
อันนี้ลินินปนเลยอน
นี่
เนี่ยลินิน ลินิน
นี่เลนิน
เฮ้ย เดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวป้ายอื่นขายไม่ได้อีกละ
อืม
เดี๋ยวป้ายอื่นขายไม่ได้อีกละลูกค้านี่ลินิน
เลนิน
เดี๋ยวสลับให้ดู โอ๊ย
เตรียมตัวไม่พอขายเลยป้ายนี้
ลูกค้าลินินเยอะไปนะ นี่ลินินน้ำเงิน
เลนินขาว
ลินิน โอ๊ย โซฟาเอามาหมดดิ เนื้อลินินนะแม่นะ เห็นไหม ของจริง
เลนิน
เดี๋ยวจะหาว่าวางแบบสุ่มๆ เห็นเนื้อไหมคะพี่ตง
วางวาง
เห็นเป็น
ไม่
โมเลยอ่ะ
เนื้อลินินไหม
มันจะไม่เห็นไม่ชัดแต่ว่าเป็นเนื้อลีนินนะลูกค้า
จะเห็นไม่ชัดหรอ เห็นชัดไหมอะ ใกล้ไปหรอ เดี๋ยวลูกค้าหาว่าโม้ เนื้อลินินจะเป็นอย่างนี้นะ ลินินเยอะไปว่ะ เฮ้ยอย่าดึงแต่ลินินออกมาสิวะ คอตตอนก็มี เดี๋ยวลูกค้าหาว่าเป็นลินินล้วน อย่างเงี้ยจะเป็นลินินผสมเลยอนสำหรับลินินลายนะคะ เขาจะทำลินินผสมเลยอนแบบนี้
อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าเป็นลายลายอะค่ะ เขาจะทำลินินผสมเลยอน ตัวนี้ลินินเยอะนะคะ
อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
มาทุกรอบลินินเยอะทุกรอบจริงๆ
อืมอันนี้
เยอะทุกรอบจริงๆเลย
ขาวจั่วเลนินขาวจั่ว
ตัว อย่างเงี้ยเนื้อลินินร้อย
เลนิน
ลินินร้อยเขาจะเขียนว่าลินินร้อย แต่บางรหัสเขาเรียกว่าอะไรบางยี่ห้อเขาก็ไม่เขียนลินินร้อยนะพี่ แต่ลินินร้อยนี่หลายตัวอยู่นะ
นี่ก็ร้อย
เห็นไหมคะ เขาจะเขียนลินินร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นชัดเนาะพี่ต้องเนาะ มีใครเอาลูกรีวิวพี่ หลายสิบตัวแล้วนะ ลินินนะเยอะมาก เมื่อเช้าพี่นี่เอาไปปะ
เอาไป
พี่อะไรรู้เหรอ
สองสองลูก
รู้เหรอ
จิมมี่
เนี่ยลินินร้อยเปอร์เซ็นต์สีม่วง หมดแล้วยัง skinny
เหลือเยอะสี่ห้าลูก
จริงเหรอเมื่อเช้าเพิ่งบอกลูกค้าหมด skinny นะ
พี่จิดาภารับรีวิวค่ะ
เอาไปเลยค่ะพี่ลีนินร้อยเปอร์เซ็นต์คือเยอะมากจริงๆ เนี่ยลีนินร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นไหมหลายตัวคุ้มแน่นอนนะคะคุ้มแน่นอน
พี่สมใจไม่ทัน
จะมี
มีเยอะแยะ
นะครับ
จะมีไม่กี่รหัสที่ลีนินเยอะขนาดนี้นะบอกเลยนะ
สามสี่ลูก
โอ้โห
เออสามสี่ลูกอะไร
รับ รับรีวิวเยอะเลยไม่ทันนะครับ
ไม่รู้บอกรู้ว่าไม่
ไม่มี
มีพี่จินดาภาได้นะครับ
ลีนินเยอะลีนินเยอะพี่จ๋าเนี่ยเวลารีวิวอ่ะพี่เอาก่อนเลยคือเชื่อน้องเพราะว่าป้ายไหนอะปกติมามันมันจะงาน
มันมีอยู่เลยในนี้นะสามลูก
งานมันจะเหมือนกันเนี่ยนี่ก็ลีนินร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวดูก่อน
มีอีกนะตรงเนี้ย
พี่จิดาภาทักหาแอดมินนะครับ
หน้าชั้นผ้านี่คือพอเปิดออกมาเนี่ยลีนินทั้งนั้นเลย
นี่เลยนี่เลย
แต่น้องไม่แขวนนะเพราะแขวนแล้วมันยับน้องจะไม่ค่อยแขวนหรอกน้องชอบแขวน cotton มากกว่า พยายามให้พี่เห็นสีหลากหลายอย่างเงี้ยพี่ผู้ชายใส่ นะคะ พี่ผู้ชายใส่นะสีดำสีอะไรอย่างเงี้ยใส่ทำงานได้นะคะเท่ๆหล่อๆเลยโสภาใส่ก็เป็นเอวยืดเหมือนกัน
นี่เลนิน ลูกค้าเขาไม่เอา
บางทีลูกค้าลูกค้ามาตัดหน้าร้านก็ขอซื้อกันตรงนี้เลยนะคะเพราะว่าผู้ชายอะใส่ได้
บ้านนี้ลีนินเยอะจริงเคยได้มามีครึ่งกระสอบ
ใช่ไหมขอบคุณค่ะเห็นไหมเนี่ยต้องดูรีวิวลูกขอบคุณมากนะคะพี่เพราะว่าสวยจริงๆตัวเนี้ยมีขาจ้ำด้วยนะเนี่ย
เหมือนปลาบาโกดอ่ะ
นี่ขาจ้ำ นะ
เหมือนปลายบาโกดเหมือนกัน
นี่ลินิน นี่ลินินนี่ลินิน เนี่ยอุตส่าห์จะไม่รื้อเนี่ยอดใจไม่ไหวเนี่ยลินินอีกแล้วเนี่ย ไม่อยากจะรื้อเลย เนี่ยพี่ลินินอีกละ
อย่าจะโม
ไม่อยากจะโม้
จะโมไปแล้ว
นี่ลินิน นะคะนี่ลินินอีกแล้วอุตส่าห์จะไม่รื้อนะ ก็รื้อให้ดู
นี่เลนินด้านหลัง
นี่หรอเออเนื้อเหมือนลินินแต่ไม่รู้ว่าต้องดูป้าย
ไม่ยาก
แก๊ปอะ
เฮ้ยสวยนะครับคุณ
ลูกค้าสวย
อืมเลนินอีกแล้วเนี่ยเลนิน
อืมอันนี้ลินินเรยอนแน่นอน อันนี้ไม่เขียนนะดูตรงไหนไม่รู้
อืมกระตน
แต่สวยมากตัวนี้
ปันเจี๊ยบ
อันนี้แก๊ปนะคะเนื้อเหมือนลินินอะแต่น้องว่าไม่ใช่หรอก เนื้อเป็นอย่างเงี้ย ม่วงๆสีเปลือกมังคุด สีสวยค่ะ
ขาจำ
นี่เอวยืดขาจ้ำเห็นสองสามตัวอยู่นะ ขาจ้ำเห็นสองสามตัวอยู่ นะคะขายได้ทั้งหญิงชายรุ่นนี้พี่
คุ้มครอง
บอกแล้วเดี๋ยวแย่งกันเนี่ยไม่ดู
มีเยอะไม่เยอะเนี่ยยี่สิบลูก
มาเถอะมีเยอะ นะคะมันเพิ่งมา เชียร์ให้เอารุ่นนี้ประมาณสองสามเดือนเนาะเข้าทีสำหรับป้าย เค พี นะคะมาไม่บ่อย เนี่ยเนื้อลินิน
จะมาบ่อยๆนะมานานมาก
มาไม่บ่อยพี่ลินินร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นไหมคะ ตัวนี้ลินินคาโก้ด้วย นะคะลินินร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จะเป็นป้าไอเป้าเหมือนเป้าไอเนี่ยหม้อห้อมเลยอ่ะ นี่ก็ลินินนะเนี่ย
สวยมาก นี่ทุกคนเขาได้
อ่าลินิน cotton ตัวนี้ ของไมเคิลนะคะเป็นลินิน
ขาจำ
cotton ตัวนี้ลินิน cotton ผสมกัน ลินินเยอะพี่ ลินินเยอะมาก แล้วก็แบรนด์เยอะด้วย ไม่ไม่ไม่ต้องแขวนเยอะนะพี่เนาะ เพราะว่านี่ก็ลินินน้ำเงิน ในกล้องสีมันจะ fade นิดนึงนะคะพี่ สีมันจะแบบบางกว่าเนี่ยตัวนี้ลินินผสมเลยอนลินินห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะ มันจะมีเขียน
รอป้ายนี้อยู่นานจริง
นานไง นานจริง หายไปนานมาก
เอาเลยเมาเลย
มาแบบนานๆมาทีเนี่ยเทพี
เอาไปเยอะๆเลยเอาไปกระตุ้นเอาไว้
สองสามเดือน นะคะ ใครชอบป้ายนี้น้องแนะนำตุนเลยนะพี่ สวยของจริง
เหมือนอยู่ในไหนเนี่ย
จะบอกว่าลินินอะสีเนี้ยพี่ขายดีที่สุด
เนี่ยนี่
สีดูลูกคุณ ดูเป็นลูกคุณหนูอะ ดูเป็นลูกคุณหนูสำหรับสีนี้
นะ มาอีกแล้ว
ดูเป็นลูกคุณหนูนะคะลินินร้อยเปอร์เซ็นต์ สีนี้จะดูลูกคุณหนูสีอะไรลินิน
มาอีกแล้ว
โอ้เนี่ยที่โสภาถือคือ ลินินหมดเลยพี่ อุ้ย
ไม่ได้ไม่ได้นี่หน้านี้
โอ้โห
นี่ขนาดไม่ได้คัดนะ นี่ขนาดแบบเอาเห็นแบบฉาบฉวยเขาเรียกว่าฉาบฉวยนี่คือเนื้อลินินทั้งหมด เนี่ยค่ะ ป้ายเทพี
เนี่ย
เทพีแผงฤทธิ์เห็นไหม นี่คือลินินหมดเลย คือพี่ไปนับตัวนะจริงๆมันอาจจะแบบผ้าที่น้องมองไม่เห็นอีกนะเนี่ยลินินกลับตะเข็บด้วยขอบคุณ
อ่า
เอาเอาอีกแจ้งเลยนะคะของพึ่งข้าวของ ลินินชมพูสายหวานต้องมา ลินินชมพูแล้วผ้าใหม่นะพี่ไม่ต้องห่วง ลินินเขียว
โอ้เรียนเยอะๆคนดู
ลินินเยอะมาก ลินินเยอะมากจริงๆ
มันก็จะทั้งบ้านเลย
มากมากๆของมากๆเลย
เลนิน
ดู cotton ด้วยนะเดี๋ยวน้อง cotton จะน้อยใจนะคะ cotton อ่ะสวย สีนี้ก็เก๋เนาะ สีนี้ก็เก๋เนาะพี่เนาะ
แขวนไปพี่
ต้องต้องไอ้นี่หน่อยนะ
ไม่มีที่แขวน
ต้องรีดหน่อยนะมันจะใหญ่กว่าเดิมนะคะมันจะกว้างกว่าเดิมสีนี้ก็สวยเนาะเก๋ดี
ก็ต้องแขวน
สีเหมือนสีโอนติน
มันแขวนไม่ได้มันต้อง
สีนี้ไม่ค่อยเห็นนะเออยี่ห้อนี้ทำลินินร้อยเปอร์เซ็นต์เจจิว
เลนิน เลนิน
ขาประจำเจจิวชอบทำลินินร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอ้แขวนเลย
แขวนเลยแขวนเลย สีดำก็สวย cotton อ่ะจริงๆอ่ะพี่ cotton อ่ะ ใส่ทำงานสวยมากนะอย่างเงี้ยพี่ผู้ชายใส่ได้ cotton cargo อย่างหล่อ นะคะ cotton cargo สวยนะเก๋นะ
โอ้โหที่ชอบที่เทาเนี่ย โอ้สู้เหรอพี่
นี่เลยอน ไม่ค่อยออกเลยอนนะคะจริงๆนี่
เขาว่าจะสู้ กับต้น
cotton ของหนูเลยอน
เนี่ยเรื่องนี้นะเอายาสีฟันกับน้ำร้อนนะหลุดไปหายเลย
เนื้อ cotton เลยอน อะไรอ่ะ อ๋อให้ดูนะลูกค้าเราโชว์ความเลอะของของ โห โชว์ทุกอย่างจริงๆสีขาวสวยเนาะ สีขาวอ่ะลูกค้า
แต่ยังไม่ได้ทำเสื้อตัวเองเลยนะตัวเองเลอะมากเสื้อตัวเองยังไม่ได้ทำอะไร
ลูกคุณหนู สวย นะคะ ใครเอาอีกบอกตัวนี้ป้ายนี้สวยจริงๆพี่
สวยจริง
คนเคยเอาอ่ะก็จะเข้าใจเพราะว่านานๆทีอ่ะน้องเข้ามา แต่ส่วนลูกค้าคนไหนไม่ชอบใส่ลินินชอบแบบอื่นก็ก็แจ้งได้เลยนะคะ เพราะจริงๆอ่ะตัวเอวยืดเรามีหลายป้ายนี้ก็เขียวขี้ม้า
ซี่
เขียวขี้ม้าลินินลินินลินินร้อยเปอร์เซ็นต์ลินินร้อยเปอร์เซ็นต์หลายตัวว่ะ
สีฟ้าเลนินฟ้า
โอ้ลูกค้าลินินเยอะตัวนี้ สวยนะ สีเขียว เขียวขี้ม้า
มีดำ
ลินินดำ
ยังไม่หมดอีกเหรอพี่
ถ้าเป็นลินินเยอะจังวะ ดูข้างนอกดูไม่รู้เลยนะพี่ ดูข้างนอกดูไม่รู้จริง
รีรีทุกจุดเลย <laughs> ไม่เรารีทุกจุดเลยอะข้างในวางไม่ได้รีตรงไหนเนี่ย
เนี่ย เออ รีทั่วบ้านแล้วนะตอนนี้ลูกค้า เพราะว่าพยายามจะหาแบบแสงจริงให้ลูกค้า เพราะพี่หมูไม่ได้ใช้ไฟนะคะ ใช้แสงจริง
อ่าเห็นอยู่ตัวเดียวนะ
อะไรอ่ะ
ขาด
โอ้ ของไม่ดีก็โชว์ ลูกค้าเนาะ ของไม่ดีก็โชว์ ให้เห็นหมดทุกอย่างจริงๆในร้าน อะไรดีไม่ดีลูกค้าเห็นไปเลย
วนไป ตัวเดียวจริงๆกูจะตายเลย
จากใจเลยนะ
จ้า
เฮ้ยลูกค้าตัวนี้ใหญ่ก็มีนะคะ ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กมีหมด เจ็บบ้า สะบัดโดนพี่อะ
เลนิน
เจ็บตัวใหญ่แกล้งพี่เหรอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห
นะอะไปอย่างไวลูกค้าใครเอาบอกนะคะ
ดูเลนินอะ ไม่กล้าสะบัดนะฮะสะบัดโดนนาเขาแน่ๆ
อะไรอะ อ๋อสะบัดมากไม่ได้ลูกค้าบางทีมันเป็นลูกตุ้มเหล็กเนาะแล้วมันฟาดกันอะ
โอ้
เจ็บมาเยอะลูกค้าเจ็บมาเยอะบอกเลย ตบด้วยตัวสุดท้ายนี่เลยอน
โดนมาเยอะ ครับผม
ลินินเลยอนผสม ถ้าเป็นลายอย่างเงี้ยเขาจะทำลินินเลยอนพี่เห็นปะ ถ้าเป็นลายอย่างเงี้ยจะเป็นลินินเลยอนหมดเลย เป็นลินินนะแต่เป็นลินินผสมเลยอนถ้าเป็นลายอย่างเงี้ย น้องสวยมาก เอาเลยนะคะพี่ใครรับอีกแจ้งได้เลยค่ะนี่อีกตัวไหมพี่ชอบสีนี้หวานหวานเอานะคะพี่ สองพันแปดร้อย บาทเอาเถอะรับรองไม่มีผิดหวังกับป้ายนี้นะคะดูข้างนอกดูไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาว่าว่าลินินเยอะขนาดนี้ตกกระจายมาก แขวนได้ไม่หมด ลินินเป็นตับจริงๆของแท้และแน่นอนเนื้อลินินจะเป็นแบบนี้นะพี่จ๋าเดี๋ยวจะหาว่าน้องโม้นะ เห็นไหมเพิ่งมาเลย
นับได้เลยเนี่ยเลนิน
พี่ไปนับในไลฟ์เลยเอาเฉพาะที่น้องเห็นนะ
อืมเลนิน เลนิน
และไหนน้องไม่เห็นอีกผ่านตาผ่านหูไปไม่รู้เรื่องเลย
อันนี้ มันยับยับยังลีเลย
แต่มันยับ
ไอ้ยังแควนเลยอ่ะ
อืมสวยมากนะคะสีสันแบบนี้ก็มี
ดู คาโกด้วยนั่น
ขาจำก็มีเห็นมีปนมานะนี่สวยมากลูกค้า
อ่าอยู่สองสามตัวอยู่
นะ สองพันแปดร้อย บาทรับรองว่าคุ้มมากจริงๆใครสนใจนะคะทักแชทได้เลยนะคะป้ายนี้ เค พี อ่าขอบคุณมากๆเลยค่ะ